ครับสวัสดีครับบันทึกณวันเสาร์ที่ 30 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2567 กับเรียนขออนุญาตนะครับมาครั้งนี้เราก็จะมาหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนนะครับมาบอกกล่าวเล่าถึงหรือที่เป็นการบอกกล่าวเล่าเรื่องที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับ พระครูพุทธรัตนาภรณ์หรือที่ทราบกันดีทั่วไปในนามของหลวงพ่อแฉล้มอภิลาโสนะครับวัดพุทธรัตนารามนะครับบ้านรัตนะตำบลทับไทยอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วนะครับอีกหนึ่งพระเกจิคณาจารย์นะครับในสายภาคตะวันออกนะครับที่ถึงเป็นพระเกจิคณาจารย์ที่เป็นด่างช้างเผือกในป่าใหญ่นะครับเราได้ต่อเนื่องเชื่อมโยงเรื่องราวกันมาแล้วนะครับตอนนี้เป็นถึงตอนที่7นะครับตอนที่7เราก็ว่ากันด้วย เกร็ดเรื่องนะครับเกร็ดเรื่องราวในครั้งนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ ศาสตร์สายวิชา บูรพาทิศวิถีนะครับ เราก็ต้องทราบ โดยเบื้องหลังนะฮะที่เป็นปฐมบทเริ่มต้น นะครับจังหวัดสระแก้วเป็นจังหวัดใหม่นะฮะที่แตกแยกแบ่งแขนงออกมาจากจังหวัดปราจีนบุรีนะครับแต่ดั้งแต่เดิมทีเนี่ย นะครับในสายภาคตะวันออกเนี่ยนะฮะก็ประกอบด้วยกันนะครับ7จังหวัดนะครับ7จังหวัด ก็จะมีจังหวัดฉะเชิงเทรานครนายกสระแก้วนะครับ รวมถึงอีก4จังหวัดที่เป็นจังหวัดชาย ทะเลนะครับติดขอบบูรพาวิถีชายทะเลก็ประกอบด้วยชลบุรี นะครับระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดนะครับ7จังหวัดแต่เดิมทีนะครับปราจีนบุรีถือเป็นนะฮะถือเป็นมณฑลนะฮะถือเป็นมณฑลปราจีนบุรีก่อนที่จะมีการ เปลี่ยนการปกครองมานะฮะในครั้งรัชสมัยพระบาทสมเด็จ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ในหลวงรัชกาลที่5พ่อหลวงแห่งปวงชนชาวไทยองค์พระปิยมหาราชนะครับก็ได้จัดการแบ่งนะฮะแบ่งการปกครองนะฮะแบ่งการปกครอง นะครับก็ให้เป็นจังหวัดปราจีนบุรีนะครับเป็นมณฑลนะฮะก็ประกอบด้วยมณฑลนะฮะก็จะมีควบรวมกันในหลายๆเขตหลายๆจังหวัดรวมกันเป็นมณฑล นะครับ แล้วก็ถึงได้มาแตกแยกจังหวัดกันในภายหลัง นะครับดังนั้นเมื่อเราทราบปูมหลังเนี่ยนะฮะของจังหวัดสระแก้วจังหวัดปราจีนบุรีซึ่งมีความใกล้ชิดติดกัน นะครับดังนั้นเราก็ต้องทราบว่านะครับ อำเภอนะอำเภอตาพระยามีอาณาเขตนะครับทิศเหนือติดกับนะครับ อำเภอโนนดินแดงนะอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็ผ่านทางช่องเขาตะโก นะครับ ทิศตะวันออกนะครับ ติดกับ อำเภอบันทาย มีชัย นะครับประเทศกัมพูชานะครับทิศใต้นะครับติดกับ นะฮะ อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วนะครับทิศตะวันตกนะครับติดกับ อำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วรวมถึงนะฮะ สามารถเดินทางผ่านไปยังอำเภออรัญญประเทศได้ด้วย นะครับก็ถือว่ามีการติดต่อเชื่อมโยงถึงกันดังนั้นนะครับอำเภอ นะฮะ ตาพระยานะครับ และนะอำเภอที่ใกล้เคียงเนี่ยนะฮะก็ถือว่าเป็นนะฮะ อำเภอของจังหวัดสระแก้วที่มีชนชาติพันธุ์มีความหลากหลายทางด้านนะทางด้านเชื้อชาตินะเชื้อชาติประชาชนนะครับก็จะมีความหลากหลายนะครับแต่ก็มีความน้ำหนึ่งใจเดียวกันในวัฒนธรรมความเชื่อ นะฮะความศรัทธาดังนั้นเมื่อครั้งที่แล้วนะครับตอนที่6ที่ผมได้กล่าวถึง นะกล่าวถึงอ้างอิงพิงถึงครูบาอาจารย์นะครับให้ได้ทราบกันเพราะว่า จังหวัด นะจังหวัดสระแก้วก็จะได้รับอิทธิพลอิทธิคุณนะฮะมาจาก นะครับ ครูบาอาจารย์ที่อยู่ใกล้เคียงเรียงลำดับกันดังที่ทราบกันแล้วนะครับก็นอกจากจะมีนะฮะครูบาอาจารย์ที่เป็น นะครับคนนะในพื้นที่แล้วก็จะมีข้ามฝั่งข้ามเขตข้ามแดนนะฮะมาจากฝั่งเขมรมั่ง นะครับมาจากจังหวัดใกล้เคียงกันมั่ง นะครับ เพราะถือว่าทางด้านนี้นะฮะก็เขาจะติดนะครับติดกับชายแดนนะเพื่อนบ้าน นะครับไล่จากจังหวัดตราดจังหวัดจันทบุรีจังหวัดสระแก้วนะครับมาบุรีรัมย์มาสุรินทร์มาศรีสะเกษนะฮะรวมถึงนะครับรวมถึง จังหวัดอุบลราชธานีเราสามารถไปศึกษาย้อนหลังดูภูมิหลังเหล่านี้ได้นะครับดังนั้นนะฮะวันนี้ที่เป็นกฎเรื่องเราก็จะให้ได้ทราบกันว่าองค์พระบุรพาคณาจารย์นะครับองค์พระบุรพาคณาจารย์ในพื้นที่นะในพื้นที่นะครับจังหวัดสระแก้วนะครับก็จะประกอบด้วยนะครับประกอบด้วย ท่านใดองค์ใดบ้างเรามาดูภาพรวม นะครับ เรามาดูภาพรวมองค์พระบุรพาคณาจารย์ นะครับให้ได้เห็นได้ศึกษาเรียนรู้ได้ทำความเข้าใจกันถึงที่มาที่ไปนะครับถึงที่มาที่ไป นะครับ เราครูบาอาจารย์ที่เราใช้ได้อ้างอิงพิงถึง นะครับนอกเหนือจากนะฮะที่เชื่อมโยงถึงกันนะตามที่ผมได้กล่าวเรื่องราวครูบาอาจารย์พระบุรพาคณาจารย์นะที่ปรากฏในองค์หลวงพ่อแฉล้มอภิลาโสนะครับวันนี้เราก็ถือว่าเป็นกิจเรื่องให้ได้ศึกษาเล่าเรียนก่อนนะฮะก่อนที่เราจะ ไปหยิบยกเรื่องวัตถุมงคลหรือมงคลวัตถุที่มีการจัดสร้างขึ้น นะครับจัดสร้างขึ้นรุ่นต่างๆนะฮะดังนั้นเมื่อเราทำเข้าใจตรงนี้เราก็ นะครับ มาทำความเข้าใจกับองค์ครูบาอาจารย์หลวงพ่อแฉล้ม นะครับอภิลาโสเป็นพระเกจิคณาจารย์ที่ใหญ่ในพื้นที่นะฮะที่เราทราบกันดีนะครับและควรทำความเข้าใจกันนะครับในส่วนของอำเภออรัญญประเทศนะฮะพระเกจิคณาจารย์ที่เป็นองค์พระบุรพาคณาจารย์เนี่ยนะฮะ ที่ได้รับการยกย่องนะครับได้แก่ นะครับได้แก่ พระอรัญญประเทศคณาจารย์นะครับหรือที่ทราบกันดีทั่วไปในนามของหลวงพ่อลีอินทโชโตนะครับ วัดหลวงอรัญนะครับก็ตั้งอยู่ที่ถนนราชอุทิศ ตำบลอรัญญประเทศอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะฮะพระเกจิคณาจารย์นะที่มีชื่อเสียงโด่งดังในยุคอินโดจีนนะครับในยุคอินโดจีน นะครับองค์ต่อไปนะครับก็ถือว่าเป็นเขตใกล้ชิดอยู่ติดกันก็คืออำเภอวัฒนานครนะครับก็ได้แก่หลวงพ่อบุคโรภูริปัญโยนะครับ วัดช่องปุ่มตำบลช่องปุ่มนะครับ อำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วนะครับ พระเกจิคณาจารย์นะครับที่นะ ทรงฌานสมบัติชั้นสูงนะครับทรงพระอภิญญาญาณวิถี6นะพระวิสนา8นะครับก็ถือว่านะฮะ เป็นอีกหนึ่งผู้หนึ่งที่มีพรรษาการพรรษาธรรมสูงนะครับสูงเราสามารถไปศึกษาย้อนรอยประวัติศาสตร์นะฮะในองค์พระ เกจิบุรพา ได้นะครับได้ นะครับองค์ต่อไปนะฮะน่าจะเป็นที่ทราบกันดีอยู่นะฮะสำหรับองค์พระเกจิอาจารย์ของอำเภอวัฒนานคร นะครับ ก็ได้แก่พระครูศิลคุณ วัฒนธรนะครับหรือที่ทราบกันดีทั่วไปในนามของหลวงพ่อโหน หลวงพ่อโหพุทธสโลนะครับวัดพุทธิสารนะฮะ ตำบล หนองหมาก ฝ้ายนะครับอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วนะครับ พระเกจิผู้ที่มีวสีสมาบัติ นะครับเข้าวสีสมาบัติหรือเจริญฌานวสีสมาบัติได้อย่างรวดเร็วนะครับจิตรวมเป็นหนึ่งจิตตั้งมั่นเป็นหนึ่ง นะครับ องค์ต่อไปนะครับ ก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับ ก็อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วนะฮะ พระครูรัตนสาธิคุณนะครับหลวงพ่อทองนะครับ รัตนสาโลนะครับ ก็เป็นที่ที่ทราบกันดีเพราะว่าถือว่าท่านเป็นพระเกจิคณาจารย์องค์ใหญ่ที่ถ่ายทอดบอกสรรพวิชาให้แก่บรรดาลูกศิษย์ทั้งหลายเป็นจำนวนมากมายนะครับพระเกจิคณาจารย์มากมายนะครับก็อย่างหลวงพ่อสนประภา โสนะฮะประภากโลนะฮะหลวงพ่อสน นะฮะพระครูประพัฒนะฮะประภัสสรโพธิคุณนะฮะ ก็วัดทุ่งพระอย่างเงี้ยนะฮะหลวงพ่อแฉล้มนะครับหลวงพ่อแฉล้มพระปัญโยวัดพงนิมิตนะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง นะฮะที่เป็นนะครับอันเตวสีวิหาริกธรรมในองค์ของหลวงพ่อ ทองรัตนสาโรนะฮะเป็นหนึ่งในคำขวัญของจังหวัดสระแก้วนะครับ อีกองค์หนึ่งนะฮะหลวงปู่พรหมาจันทสาโรก็อยู่ที่วัดนะฮะสถิตอยู่ที่วัดสระแก้วอำเภอเมืองจังหวัด สระแก้วเนี่ยนะฮะก็ถือว่าเป็นพระเกจิคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงร่วมยุคร่วมสมัยนะครับกับพระเกจิคณาจารย์ในยุคกลางนะนี่เป็นเรื่องที่เราต้องทำความเข้าใจกัน นะครับนอกเหนือจากนี้นะฮะเราถ้ามีโอกาสต้องบอกงี้ถ้าเรามีโอกาส นะฮะเราจะได้หยิบยกพระเกจิคณาจารย์นะครับที่เป็นดังเพชรเม็ดงามของจังหวัดสระแก้วนะครับผมนะฮะ ได้รวบรวมนะได้รวบรวมได้ ร้อยเรียงเคียงลำดับกันมาถึง16รูปนะแต่วันนี้เรายก นะฮะยกขึ้นมาเป็นให้เป็น กรณีศึกษาหรือเป็นประเด็นศึกษาขึ้นมาในจำนวน3รูป3องค์ นะฮะให้เราได้เห็นนะครับถึงองค์ครูบาเพราะว่ามีความเชื่อมโยงต่อเนื่องถึงกันนะฮะอย่างนะครับ หลวงพ่อลีอินทโชโตเนี่ยตอนนี้ก็มีลูกศิษย์ลูกหานะครับที่ต่อเนื่องเชื่อมโยงวิชา นะครับให้เราได้ติดตามกันนะครับ แล้วอย่างของทางสายนะครับ สายเมืองวัฒนานครก็หลายรูปหลายองค์นะฮะ นะครับหลวงพ่อบุคโลอย่างเงี้ยนะฮะภูริปัญโยเนี่ยฮะก็ยังมีลูกศิษย์ทางวัดช่องกลมเข้าสืบทอดต่อเนื่องวิชากันอยู่ นะครับ หลวงพ่อโหพุทธสโลเนี่ยนะฮะลูกศิษย์ที่ต่อเนื่องเชื่อมโยงก็ยังมีหลายองค์ ครับ อย่างเช่นหลวงพ่อบุญเหลือสังวโรอย่างเงี้ย นะครับก็ยังสืบทอดต่อเนื่องอยู่นะฮะ นะครับ ก็อย่างเช่นหลวงพ่อทองเนี่ยนะผมก็ได้กล่าวไปแล้ว นะครับ ดังนั้นนะฮะ นะฮะเราก็คงจะต้องทำความเข้าใจกันถือว่าเป็นกิจเรื่องนะครับกิจเรื่องรู้ไว้ใช่ว่าอีกแล้ว นะครับให้ได้ทำความเข้าใจกันตรงนี้ถึงที่มาที่ไปในบริบทขององค์พระบุรพาคณาจารย์ นะครับ ให้เชื่อมโยงต่อเนื่องถึงกัน นะครับก็คงจะต้องนะฮะคงจะต้องขออนุญาตนะครับ ตัดตอนทนลงแต่เพียงเท่านี้นะฮะแล้วในครั้งหน้าเราจะได้ศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจกันด้วยเรื่องใดสาระที่เป็นประโยชน์อันใด นะครับให้ได้ติดตามกันนะอย่างกว้างขวางอย่างมีเชิงชั้น นะครับอย่างแยบคาย นะครับอย่างแบบ นะฮะ ตีแผ่แวไตนะครับ ก็ให้ได้ติดตามกันไปโดยลำดับนะครับสุดท้ายนี้ผมต้องขออนุญาตนะครับขออนุญาตกล่าวคำว่า สวัสดีครับ